สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับครูผึ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ EP ที่ 56 นะคะ เป็นหน่วยที่ 4 ของ UT นะคะ ซึ่งเป็น คลิปสุดท้ายของ การสอบ UT นะคะ แล้วเดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วเราจะไปสอบ AT ต่อไปนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมที่จะติวกันแล้วนะคะ ไปลุยกันเลยจ้า เนื้อหามีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ซึ่งน้อยลงจากเดิมนะคะ นิดหน่อย มาดู ข้อนี้นะคะ เขาถามว่าบทอาขยานผู้ชนะเป็นคำประพันธ์ชนิดใด ไม่ต้องคิดเยอะ นับเลยค่ะ เมื่อทำการสิ่งใด โอ้มองไม่เห็นด้วยนะ <laughs> มันเล็กอ่ะ ขอเวลานอก นิดหน่อย เมื่อทำการ ดูนะ เมื่อทำการสิ่งใดด้วยใจรัก 8 แล้วนะ ถึงงานหนักก็เบาลง แล้วครึ่งหนึ่ง 9 เพราะฉะนั้นมันไม่เกินนี้ เป็นกรอะไรคะ กร 8 หรือกรสุภาพนั่นเอง ต่อมา เขาถามว่าเนื้อเรื่องเดิมนะคะ จากบทร้อยกรองผู้ชนะเนี่ย สอดคล้องกับหลักธรรมข้อใด พรหมวิหาร 4 คือหลักธรรมของการทำงาน หลักธรรมของคนดี ข้อใดเป็นภาษาระดับทางการ ภาษาระดับทางการจะต้อง พูดแบบไหนคะ พูดแบบเป็นทางการ จะมีภาษาปากแบบที่เราคุยกับเพื่อนได้ไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ ตามปกติแล้วบิดามารดาย่อมรักบุตรของตน อันนี้เป็นภาษาทางการ ถ้าทำไมคนอื่นถึงไม่ตอบ มาดู ทุ่มทุน เป็นภาษาปาก ส่งเงิน เป็นภาษาปาก อยู่ที่ เป็นภาษาปากต้องอยู่นะ ข้อใดเป็นภาษาระดับทางการทุกคำ ภาษาทางการโยงทางการค่ะ ดู อันไหนเป็นทางการคะ นี่เลย น้ำเป็นส่วนประกอบที่มีปริมาณมากที่สุดในร่างกายมนุษย์ ภาษิตว่าฝนทั่งให้เป็นเข็ม เพียรให้เต็ม สามารถอาจเป็นผล คำนี้สัมผัสนอกคือเข็มกับเต็ม กรุงเทพ ดุจเทพสร้าง เมืองศูนย์กลาง การปกครอง วัดวังงามเรืองรอง เมืองหลวงของประเทศไทย เขาถามว่าคำขวัญเนี้ยไม่ได้สื่อสารเรื่องใด เรื่องความยุติธรรม หัวข้อที่ใช้ในการโต้วาทีเรียกว่าญัตติ มตินู่นเข้าสภาไปเลยจ้ะ ข้อใดต้องใช้ภาษาระดับกึ่งทางการในการสื่อสาร กึ่งทางการโยงกึ่งทางการ ตำราวิชาการใช้ทางการ บรรยายหน้าห้องเรียนใช้ทางการ สนทนากับเพื่อนสนิทไม่เป็นทางการ ถ้ากึ่งทางการใช้ปราศัย อย่างเช่นพวกสสเนี่ยมากล่าวปราศัย เห็นไหม เขาก็จะมีทั้งคำที่เป็นทางการและกึ่งทางการ ข้อความตอนใดน่าเชื่อถือ ต้องอ่านหมดไหม ไม่ต้อง เพราะถ้าอ่านหมด เดี๋ยวจะอู้หู อู้หู คอยตามเขาเฉยเลย เห็นไหม เห็นผลทันตาใน3วัน จะบ้าหรือ อะไรมันจะวิเศษปานนั้นใช่ไหม ที่น่าเชื่อถือที่ควรซื้อคืออะไร กำจัดสิวอย่างปลอดภัยไร้กังวลไม่มีผลข้างเคียงใดๆมันจึงทำให้คนอยากซื้อใช่ไหม เรียงลำดับแล้วได้ใจความและมีสัมผัสตามลักษณะของกลอนสุภาพ เรียนไปแล้วกลอนสุภาพ จนกระทั่งตอนนี้เรียนโครงสี่สุภาพแล้ว กลอนสุภาพก็คือกลอน8เอาดู สัมผัสเลย ดูก่อนแดง ต้องสัมผัสกับแรงใช่ ใจ สัมผัสกับอะไร มีไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นตัดทิ้งไปก่อน เดี๋ยววนไปตรงอื่นก่อน มาดูหลายกับไม้ อิ่มกับทิมได้ไหม ได้ แสดงว่าต่อกันแล้ว แครง กับแห้งได้ไหม ได้ แห้งกับแดงได้ไหม ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ 3 จ้า ต้องอ่านทุกคำไหม ไม่ต้อง ดูแค่ฉันทลักษณ์ก็จำได้แล้ว นะคะ แล้วเราก็จะทำให้รู้ว่าเราควรตอบอะไร เป็นยังไงคะ ยากอย่างที่คิดไหม ไม่ยากเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับ AT นะคะ ดูคลิปแล้วไปสอบทันทีนะคะ แล้วเดี๋ยว AT ครูส่งให้ แล้วไปทบทวนให้ดี เพราะหนูต้องมาสอบที่โรงเรียนจ้า ไม่ได้สอบที่บ้านแบบ UT แล้วนะจ๊ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไป และจะได้ไม่พลาดคลิปติวครั้งหน้านะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ มี คลิปใหม่ๆเนี่ย ขึ้นมาปั๊บหนูก็จะรู้ทันที อ๋อมาแล้วนะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วรีบไปสอบนะจ๊ะลูก ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า คลิปสุดท้ายของค่ำคืนแล้วนะ